คณะทำงานพรรคประชาชนครับได้มีการลงพื้นที่แก้ปัญหาคลื่นกัดเซาะนะครับบริเวณหน้าเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ล่าสุดนะครับต้องบอกว่าพังเสียหายตลอดแนวกว่า 280 เมตร และก็พบว่ามีความเสียหายอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมปรารถนาฤทธิ์พริ้งคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมกับคณะทำงานพรรคประชาชนได้ลงพื้นที่เกาะพีพีนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องของสาเหตุและก็การแก้ไขปัญหาแนวเขื่อนการคลื่นบริเวณหน้าเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับที่ถูกคลื่นซัดพังเสียหายตลอดแนวระยะทางกว่า 280 เมตรเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อการสัญจรของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปใช้บริการโรงพยาบาลที่พักตามโรงแรมต่างๆพบว่าโครงสร้างที่ได้รับความเสียหายก็คือกำแพงกั้นคลื่นแบบเกเบียนนะครับที่ถูกวางทับด้วยโครงสร้างทางเดินเท้าและเสาไฟฟ้าและก็วาง ลงไปชายหาดอีกชั้นหนึ่งครับซึ่งได้มีการเริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 2558 และเสร็จเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2559 โดยใช้งบประมาณกว่า 14 ล้านบาทและก็มีการซ่อมแซมไปนะครับในปี 2562 ถึง 2563 โดยอบต.อ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ก็เป็นคนที่ดำเนินการนะครับในการซ่อมแซมครับ
ทั้งนี้นะคะ แนวเขื่อนทางเท้าเนี่ยค่ะเป็นทางเดินเท้าที่ถูกคลื่นซัดได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด แทบไม่มีทางที่จะสามารถซ่อมแซมให้กลับสู่สภาพเดิมได้ นอกจากนี้ก็จะทำการรื้อออกนะคะ แล้วก็สร้างใหม่ ความเสียหายส่วนหนึ่งก็เกิดจากน้ำหนักโครงสร้างทางเดินคอนกรีตที่วางทับลงไปบนกล่องเกเบียน ที่อาจจะไม่ได้ถูกออกแบบไว้ในการรองรับน้ำหนักของโครงสร้างด้านบน รวมถึงแรงดันด้านข้างค่ะ พบว่าการพังทลายนี้นะคะเป็นการพังจากโครงสร้างด้านบน ที่มีฐานที่ไม่แข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อถูกคลื่นซัดกระทบกับผิวโครงสร้าง จึงเกิดรอยแยกแล้วก็พังทลายลงไป หน่วยงานแล้วก็ประชาชนที่มีส่วนได้ส่วนเสียบนเกาะพีพีค่ะ จึงถือโอกาสนี้ในการที่จะพัฒนา PP โมเดลเพื่อเป็นการป้องกันชายฝั่งอย่างยั่งยืนค่ะ
ด้านนายศักดิ์อนันต์ปลาทองอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้เปิดเผยครับว่าแนวทางการป้องกันในอนาคตอาจจะใช้วิธีนะครับในการปักรั้วไม้สลายคลื่นบริเวณหน้าชายหาดที่แนวเขื่อนพังทลายเสียหายนะครับเพื่อที่จะเพิ่มทรายให้กลับมาอีกครั้งและก็สร้างแนวเขื่อนที่ด้านล่างโปร่งเพื่อลดแรงกระทบจากคลื่นแต่อย่างไรก็ตามครับวิธีการป้องกันต่างๆต้องไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ